ในวันนี้เราก็จะมารีวิว เฮ้ย ไอ้หนู มาไงนี่ อาชีพสุสานโบราณ ซึ่งเป็นอาชีพสุดโหดสุดตึงสุดแกร่งที่สุดในเซิร์ฟ ไม่ได้การันตีจากผมนะ แต่การันตีจากอันดับหนึ่งของ top server ที่เล่นอาชีพสุสานโบราณนั่นเอง และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ในคลิปนี้ก็จะมีอัปเดตใหม่สงครามชิงดินแดน หรือก็คือ guild war นั่นเอง ที่ให้เราเข้าไปรวมพลังกับเพื่อนๆในกิลด์ต่อสู้แย่งชิงยึดครองเมือง เอาละครับถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมทำอะไรครับอย่าลืมกดไลค์เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันเลย อัปเดตตัวละครกันสักหน่อย ตอนนี้พลังต่อสู้ของเรานะครับก็ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น แล้ว ซึ่งอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า นะครับของสุสานโบราณ แต่ถ้าของเซิร์ฟเวอร์ได้อย่าไปดูเลยอายเขา ซึ่งอาชีพสุสานโบราณนะครับผมบอกได้เลยว่ามีความพลิ้วบวกกับ damage ที่จัดจ้านนะครับถ้าทำของถึงนะ แล้วก็ skill ของตัวละครนะครับมันก็จะมีทั้งหมดสอง skill ใช่ไหมซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับว่าผมเนี่ยเลือกใช้ skill ไหน แล้วก็อัพ skill ไหนไปบ้างนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ reset แต้มก่อนเลยโอ้โห reset แต้มเสียค่าทองเลยเลยนี่โอเคครับไม่เป็นไรรีไปเพื่อคุณผู้ชมทุกคนกันละกัน แล้วดู reset แต้มครับพลังหายไป แปดพัน เดี๋ยวเราก็จะมาดูครับ skill หนึ่งกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นอันนี้นะครับจุดพิเศษที่หนึ่งนะซึ่งมันจะเป็นการพันธนาการศัตรูแล้วครับแล้วก็ทำ damage ด้วยนี่ครับสามารถใช้แล้วก็จับศัตรูไว้นะครับแล้วเราเนี่ยสามารถกดอีกทีหนึ่งนะเพื่อ warp ไปยังตำแหน่งนั้นได้ และตอนที่เราย้ายไปยังตำแหน่งร่างปลอมเนี่ยมันก็จะล้างสถานะควบคุมด้วยนะและมันก็จะเพิ่มความแม่นยำนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้แต่แต่มดมันตีแรงมากเลยอันนี้ ผมก็เลยเลือกใช้ skill นี้ครับเป็น skill แรกส่วน skill ที่สองนะครับเราจะใช้เป็นจุดพิเศษที่สองเพราะว่าจุดพิเศษที่สองเนี่ยสามารถรวบศัตรูได้แล้วก็ทำ damage ได้ดีมากๆนี่ครับเราจะลองใช้ดูนะรวบศัตรูแล้วเราสามารถกด skill ดึงกลับครับโยกย้ายศัตรูได้ปึ๊บนี่ครับย้ายไปตำแหน่งที่เราเนี่ยเลือกได้เลย ถือว่าเป็น skill ที่ทำ damage ได้แล้วก็ป่วนด้วยนะครับอันนี้แล้วก็ skill ที่สามนะครับผมจะเลือกเป็นจุดพิเศษที่หนึ่งนะมันก็จะล้างสถานะควบคุมด้วยนะครับแล้วก็ skill นี้นะครับเวลาเราพุ่งผ่านศัตรูเนี่ยไม่ทำ damage ด้วยนะแบบนี้ปึ๊บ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 เห็นไหม damage ระหว่างทางก็จะทำด้วยนะซึ่งถือว่าเป็น skill ที่เอาไว้พิ้วเลยนะครับอันนี้แล้วก็มา skill ที่สี่นะครับซึ่งผมจะใช้เป็นจุดพิเศษที่สองเป็น skill ที่ดีมากๆครับอันนี้จะสามารถทำ damage ทำ stun ทำให้อีกฝั่งนะครับไม่สามารถเคลื่อนที่ทำให้ฝั่งนะครับความเร็วลดลง แล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยกระเด็นแล้วก็ติดลอยขึ้นด้วย ซึ่งถือว่าเป็น skill ทีเด็ดเลยผมคิดว่านะอันนี้นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เวลาเราใช้ skill รวบลอยยิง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  skill ยิง skill เรื่อยๆปาปาปาแล้วก็ตุ้มที่สุดท้ายครับแบบนี้บอกเลยเด็ดจริง skill นี้แต่ตอนที่เรานะครับใช้ skill นี้แล้วก็บินอยู่เนี่ยเราไม่เราไม่ได้เป็นอมตะนะเราก็ยังโดน damage ปกตินะครับอ๋อแล้วก็การโจมตีธรรมดาของเรานะครับก็จะแบบนี้นี่ปะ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 ไปเรื่อยๆ damage ไหม critical รัวๆอันนี้ก็คือผม build สาย cri มานะก็จะเห็นติด cri บ่อยหน่อยอ๋อแล้วก็ที่ลืมไม่ได้ครับท่านี้เลยท่าไม้ตายสุดยอดของเรานะครับที่เมื่อเราเก็บเกรดเต็มนะครับเราจะสามารถกดท่านี้ได้ใช่ไหมซึ่งเมื่อเราใช้เนี่ยมันจะล้างสถานะนะครับควบคุมแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะกระเด็นออกไปด้วยแล้วก็ทำ damage นะครับห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์และแถมนะครับเราจะเข้าสู่สถานะนะครับใจบริสุทธิ์จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหวใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็จะ reset พวกท่าวิชาตัวเบานะครับเดี๋ยวเราลองใช้ดูครับระเบิดตึ้มแบบนี้อ่าเดี๋ยวดูครับนี่เราจะสามารถ dash ได้รัวๆครับทุกคนเห็นไหมพอเราใช้ skill ultimate เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะ dash ได้รัวๆเลยครับหรือก็คือเราสามารถ dash ตี dash ตีได้เรื่อยๆเพื่อ combo กับ skill ของเราได้นะเพราะ skill ของเรานะครับมันจะมี skill passive ด้วยซึ่ง skill passive ของเราเนี่ยถ้าเรานะครับมีการใช้ท่าเคลื่อนไหวหรือว่าท่าวิชาตัวเบาเนี่ย damage ของ skill ถัดไปจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้เห็นไหมเออซึ่งถือว่าเป็นเป็นของดีมากๆเป็น combo โคตรแจ่มเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะอัพ skill อะไรบ้างนะซึ่ง set skill เนี่ยผมก็จะเซตไว้ประมาณนี้เลยตอนเล่นอย่างแรกเลยครับ skill ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวก damage ทั้งหลายแหล่นะผมก็จะอัพอันนี้ไปเลยครับ skill ที่สี่ผมจะจัดไปเลยเต็มที่ตรงนี้ สิบ ห้า เลยครับ เพราะถ้าเรายิ่งอัพเนี่ยตอนนี้มันจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะ skill ต่อมาครับ skill ที่สามซึ่ง skill นี้เนี่ยผมจะไม่อัพนะอย่างที่บอกว่า skill นี้เนี่ยมันเอาไว้พุ่งเข้าหรือว่าพุ่งออกใช่ไหมล้างสถานะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยสู้เราไปอัพเนี่ยพวก skill ทำ damage เนี่ยไปเลยดีกว่าอย่างเช่นพวก skill สองอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันสามารถรวบตัวแล้วก็ทำ damage ได้ใช่ไหมผมก็จับไปเลยครับสิบห้าแบบนี้แล้วก็ skill หนึ่งก็ทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะก็จัดไปด้วยครับสิบห้าแล้วก็การโจมตีธรรมดาเนี่ยก็ควรอัพไว้เหมือนกันผมก็จะจัดไปเลยครับสิบตรงนี้ก่อนโจมตีธรรมดาเพราะเวลาเรา skill เรา cooldown เนี่ยเราก็ต้องโจมตีธรรมดาเท่านั้นนะครับไม่งั้นก็จะทำ damage ไม่ได้ก็คือมันได้ใช้บ่อยไงไอ้พวกนี้มันได้ใช้บ่อยอยู่แล้วอ่ะแล้วก็มาดูนะครับแต้มเรายังเหลือยับ skill ไหนต่อดีถ้าตามความคิดผมเนี่ยผมว่าจับ skill นี้นะเป็น skill เสริมของ skill ที่สี่ของเรานะครับก็คือเมื่อเราใช้ skill นี้นะครับกระโดดยิงศัตรูอยู่เนี่ยเรานะครับก็จะเพิ่มค่าหลบหลีกหรือก็คือเรามีโอกาสนะครับในการหลบ damage ของศัตรูเนี่ยได้แล้วก็จะเพิ่มผลนะครับความเร็วด้วยก็คือเราจะบินเร็วขึ้นด้วยครับระหว่างที่เรากำลังกระโดดยิงอยู่ถ้าใครแบบอยากหลบตึงๆแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ระหว่างบินเนี่ยก็สามารถมา skill นี้ได้หรือถ้าไม่สนค่าหลบหลีกแล้วก็ไม่สนค่าความเร็วระหว่างบินสามารถมา passive ครับเพื่อเพิ่ม damage ได้ตรงนี้เลยครับ skill นี้ทุกครั้งเมื่อเราใช้ท่าเคลื่อนไหวหรือว่าท่าวิชาตัวเบาเนี่ยจะทำให้ damage ของท่าถัดไปนะครับเพิ่มขึ้นนั่นเองอย่างเช่นเราพุ่งไปทีนึงแล้วเราก็กดยิงอะไรแบบนี้อย่างนี้ก็คือเพิ่ม damage ขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับจากท่า skill passive ของเรานั่นเองซึ่งมันสามารถอัพได้นะครับนี่จาก สิบ ก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แบบนี้ก็แล้วแต่เลยว่าจะมีแต้มเท่าไหร่ก็สามารถอัพตรงนี้ได้เลยแต่ผมยังอัพเต็มไม่ได้ครับตอนนี้เลเวลไม่เพียงพออัพไปเจ็ดก็เท่ากับเพิ่ม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือแรงมากๆแล้วนะเนี่ยครับถ้ามันเหลือก็มาใส่ตรงนี้ก็ได้เอา skill สี่ก็ได้หรือจะเอา skill หนึ่งก็จะเพิ่มเวลาพันธนาการนะครับหรือว่าถ้ามา skill สองก็จะเพิ่มเวลา stun นั่นเองแล้วมันก็จะเพิ่ม damage เพิ่มเติมด้วยนะครับเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะก็เพิ่มมาอีกนิดนึงอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับว่าจะอัพอะไรต่อซึ่ง step การ combo นะครับก็อาจจะไม่ตายตัวเราอาจจะใช้หนึ่งนะครับใส่เขาปุ๊บพันธนาการเสร็จปุ๊บเข้าไป skill ulti ใส่เลยหรือว่าจะรวบอีกทีนึงแล้วก็ค่อยยิง skill สี่แบบนี้ก็ได้ครับคือมันแทบไม่ตายตัวเลยครับการ combo คือมันแล้วแต่สถานการณ์จริงๆครับตรงนี้หรือบางทีเขาโถมเรามาเราจะ skill หนึ่งทิ้งไว้ข้างหลังครับแบบนี้แล้วเราพุ่งเข้าไปไปรวบใส่เขาอะไรอย่างนี้แล้วเรา blink กลับมาแบบนี้ก็ได้ครับเห็นไหม skill การเล่นมันก็จะมีหลากหลายมากๆนี่ครับหนึ่งจับเสร็จสอง stun รวบไปตรงนู้นกระโดดยิงสี่ป้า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 แบบนี้ ulti เข้าไปแล้วปุ๊บ dash รัวๆทำ damage น่าเห็นไหม step มันแบบค่อนข้างหลากหลายมากนะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องไปฝึกฝนนะครับแล้วก็ลองเล่นกันดูแต่ผมคิดว่า skill พวกนี้โอเคสุดแล้วไม่ว่าจะเป็นการ พี วี พี หรือว่าการ พี วี อี นะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยมีการจัดเซต skill แบบไหนที่น่าสนใจก็สามารถมาพิมพ์แนะนำกันได้นะแต่บอกได้เลยครับเป็นตัวที่เล่นสนุกจริงๆถ้าแบบเรามี damage ถึงนะแบบยิงมันมากๆครับท่านี้คือยิงกันเป็นหมื่นนี่ไงดอกนี้เมื่อกี้เป็นหมื่นเลยและก็จะพามาดู status ที่ผมเน้นนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกค่าโจมตีครับซึ่งค่าโจมตีเนี่ยเราสามารถหาได้จากความทนทานนะยิ่งความทนทานเราสูงพลังโจมตีเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับและผมก็จะเน้นไปที่ค่าชำนาญซึ่งค่าชำนาญเนี่ยนอกจากจะเพิ่มฮิตแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มค่า critical ให้เราด้วยหรือก็คือเราจะมีโอกาสตีติด cri นี่ครับค่า critical นะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์และก็ความเสียหาย cri ครับสองสองสามเนี่ยครับผมก็จะเน้นค่าพวกนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยสุสานโบราณสามารถเล่นแบบพวกค่าหลบหลีกได้นะเน้นค่าหลบหลีกได้ครับเพราะ skill ของเรานะครับเอื้อไปทางหลบหลีกแต่ผมไม่ได้บิวสายนั้นไงผมก็จะแบบสายยืน fight แบบทำ damage ไปเลยเนี่ยก็พยายามนะครับหาขัดเกลาที่มันดีๆนะออฟที่มันสวยๆนะครับอย่างเช่นชำนาญ critical แบบนี้ของดีเลยเนี่ยอย่างเช่นชิ้นนี้ครับค่า critical นะครับบวกหกสิบโคตรสวยอันนี้เนี่ยครับหาชำนาญหา critical ไว้เห็นไหมชิ้นนี้ก็ชำนาญบวกสามสิบนะครับแต่ก็อย่างว่านะตรงนี้มันก็ต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะครับอยู่ที่ว่ามันจะสุ่มมาได้อะไรนะก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับกับการรีวิวอาชีพนี้แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้เเราจะไปรับชม guild war กันนะครับที่เพิ่งจะจัดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ซึ่งก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมกับเพื่อนในกิลด์เนี่ยได้ไปลองเล่นกันเพราะว่าเขาเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันดีกว่านี่เลยครับกับสงครามชิงดินแดนที่เปิดให้เล่นตอนสามทุ่มนะตรงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเมืองนั่นเองซึ่งเมืองแต่ละเมืองเนี่ยยังไม่ถูกยึดนะซึ่งถ้ากิลด์ไหนเนี่ยทำเวลาตีบอสหรือว่าเคลียร์ dungeon เนี่ยได้เร็วกว่ากันก็จะได้ยึดเมืองไปนั่นเองฮ่านี่เลยผมก็คนในกิลด์นะครับก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนี่ครับและผู้ตัดสินนะครับให้เสียงสัญญาณนกหวีดได้เริ่มต้นขึ้นแล้วกิลด์ผมนะครับก็ได้ทำการกรูเข้าไปครับที่หน้าปราสาทหน้าวังนั่นเองซึ่งหน้าวังตรงนี้เนี่ยก็จะมีนะครับโอ้โหลูกไฟยิงเข้ามาเราก็ต้องหลบให้ได้นะตรงนี้ซึ่งภารกิจของเรานะครับจะต้องทำการเข้าไปตีประตูแบบนี้ก็ไปยืนตีกันหน้าประตูแล้วโดนประตูมันยิงไฟแบบนี้ครับเกือบจะตุยเห็นไหมครับว่าเวลาเราตีประตูเนี่ย damage มันจะเข้าแค่หนึ่งนะเห็นไหมหนึ่ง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 ไม่ว่าจะตีแรงขนาดไหนก็จะเข้าแค่หนึ่งนะครับซึ่งมันจะมี mechanic ของมันอยู่ก็คือเราต้องวิ่งมาคุยกับ เอ็น พี ซี หน้าประตูครับเจ้าหน้าที่เสบียงนั่นเองซึ่งเจ้าหน้าที่เสบียงเนี่ยเขาจะมีค้อนให้เรายืมครับเราสามารถกดยืนยันแปลงร่างได้เห็นไหมเราจะกลายเป็นคนถือค้อนแบบนี้จากตัวสาวสุดสวยน่ารักของเรากลายเป็นคนถือค้อนไปแล้วและ damage ของค้อนเนี่ยถือว่ารุนแรงมากๆเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะป้าเข้าไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย skill เดียวสามร้อยสามสิบหกก็คือเราทุกคนในกิลด์ครับต้องแปลงร่างเป็นค้อนแล้วก็ไปหวดประตูแบบนี้เออซึ่งก็เป็น mechanic นะครับในการเล่น guild war นั่นเองครับตรงนี้นี่ครับผมกับเพื่อนในกิลด์นะครับก็ยืมค้อนแล้วก็มาทุบหน้าประตูกันนั่นแหละครับแล้วก็ชาวหมู่บ้านบางระจันครับตอนนี้ตีประตูค่ายศึกค่าข้าศึกแตกเรียบร้อยพร้อมที่จะเข้าไปเผชิญหน้ากันแล้วข้างในแล้วไปครับผมรวบมอนแล้วก็ skill สี่กระโดดยิงกระโดดยิงกระโดดยิงแบบนี้กรูกันเข้ามามากันเยอะมากๆมากันไม่หยุดไม่หย่อนพอจัดการเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีบอสประจำ map ด้วยนะบอสประจำด่านนี้นะครับนี่เลยครับบอสก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองซึ่งบอสเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรเก่งนะบอสเนี่ย skill มันแรงมากๆแถมมีผลักเรากระเด็นด้วยมี skill เผาไหม้เราด้วยอะไรแบบนี้เฮ้ยเนี่ยผมเพิ่งมาปุ๊บเนี่ยไม่รู้โดนอะไรครับตุยแล้วนี่ครับวิ่งขึ้นไปดูบอสนี่เป็นไงอย่างน่ากลัวตัวอย่างใหญ่ขนาดเราโจมตีเนี่ยเราก็ต้องหลบ skill ด้วยนะไม่ใช่ว่าเราจะไปยืนโจมตียืน auto แบบงงๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเวลาทางด้านซ้ายนะครับเห็นไหมเวลาที่เหลืออยู่นะครับหมายความว่าถ้ากิลไหนเนี่ยจัดการบอสได้เร็วกว่ากันเนี่ยก็จะได้อันดับที่ดีกว่านั่นเองนี่ครับและวินาทีที่บอสกำลังจะถูกจัดการโดยกิลของเราครับแล้วยังไงหนึ่งหลอดแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับนี่ก็จะเป็นรางวัลนะครับที่เราได้รับนั่นเองอ่านี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ากิลต้นๆเนี่ยเขาจัดการเวลาได้น้อยมากๆอ่านี่เขาก็จะมีเมืองตามนี้เลยเห็นไหมกิลนู้นมีเมืองนี้กิลนี้มีเมืองตรงนั้นอะไรแบบนี้ซึ่งกิลผมเนี่ยก็จะไม่มีเมืองเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในวันอังคารเนี่ยเราก็ต้องนัดคนในกิลนะครับแล้วก็ไปตียึดเมืองเขานั่นเองยิ่งกิลไหนคนเยอะ damage เยอะก็จะได้เมืองยึดครองไปถ้าใคร damage น้อยเนี่ยในวันอังคารก็ต้องมาตียึดเมืองชาวบ้านเขานะครับเลยก็คือถ้าไม่อยากลำบากตีให้จบเร็วๆเสร็จปุ๊บมีเมืองอยู่สบายๆเลยแล้วก็รอกันเมืองอะไรแบบนี้ในวันอังคารหรือว่าถ้ากิลคู่ต่อสู้เนี่ยเขาแข็งแกร่งเกินไปนะครับก็ไม่สามารถตีเข้าได้เลยแล้วก็จะแตกรัวหน้าบ้านแบบนี้ก็นี่นะครับโหมดสงครามกิลนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ก็บอกเลยว่าสนุกมากๆครับและก็นัวมากๆและส่วนใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็อย่าพลาดนะครับกับเกมนี้สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยและส่วนในวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันนะไปแล้วจุ๊บจุ๊บ